สวัสดียามเย็นทุกคนพาชมบรรยากาศอีกแล้ว บรรยากาศ รัชดา บรรยากาศรัชดายามเย็นทุกคน ฝนจะมาอีกแล้ว ลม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 พัดมา พาชมบรรยากาศรอบๆ ฝนใกล้จะมาแล้วทุกคน ลมอย่างแรงเลย ลมอย่างแรงเลยเดี๋ยวฝนก็มาละ พาชมบรรยากาศยามเย็นยามเย็น สวัสดีสวัสดี พาชมบรรยากาศยามเย็นอีกแล้วตอนนี้ประมาณทุ่มหนึ่ง มารอรับลูก บรรยากาศยามเย็นครับ พาชมรอบ ได้ยินเสียงลมไหม ลมจะมาแล้วเดี๋ยวฝนจะมาตาม ลมกำลังจะมานะฝนก็จะมาตาม ลมอย่างแรง สวัสดีครับพี่ลำเพิงขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมชม บรรยากาศยามเย็นอีกแล้ว บรรยากาศยามเย็นถนนรัชดา บรรยากาศยามเย็นถนนรัชดา สาวสาวสาว ได้ยินเสียงเลย คุณจงคุณกระต่าย สวัสดีครับพี่ลำพึง ขอบคุณมากที่แวะมาเยี่ยมชม มารอรับลูกครับพี่ลำพึง คุยกันคุยกัน น้องต่ายคิดถึงพี่ลำพึง ขึ้นไม่นานนะครับขึ้นแป๊บเดียวก็จะลงแล้ว มารอรับลูกขึ้นแป๊บเดียวก็จะลง ชมบรรยากาศยามเย็น เหลือคนเดียว คิดถึงคือการพี่ลำพึงบอก